พิธีเปิดค่ะ ตอนนี้เขากำลังใส่บาตรทำบุญทำถวายพระป่าอะไรของเรียนไม่รู้ ส่วนซุ้มเราอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ก็คือจะประมาณนี้ เขาจะมีซุ้มรอบๆข้างๆอยู่ทางโน้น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 ส่วนของเราจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ เห็นซุ้มแบบห่วยๆนะ จัดนานที่ไหนนะ 2-3 วันแล้วเนี่ย ข้างในก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่มาช่วยแล้วก็มาผูกตรงผูกผ้าอะไรให้ แล้วก็ป้าย แต่ละสาขาหาของมาให้เล่น อันนี้ก็รปสยังไม่มีใครมาเลยก็เอาป้ายมาตั้งให้ เพราะว่าบูธเหงาค่ะตอนนี้ อันนี้อะไรเนี่ยน้องจี๊ด อันนี้อะไรเนี่ยระหว่างประเทศ ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนกัน ผู้ประกอบการก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน สรุปมีอยู่2อันก็คือ DB Tech กับ เทคโนจ้ะ จบ แก ฉันนั่งมาจนจะเที่ยงวันแล้วเนี่ย หิวข้าวแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปกินขนมมาไม่อร่อยด้วย โห ยังไม่มีเด็กมาที่ซุ้มสักคน มาจัดซุ้ม3วันเสียเวลามาก ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ work พอเหนื่อยเบื่อ 3วันที่จ่าย 3ชั่วโมงที่ใช้ 3นาทีที่เก็บ 1ชั่วโมงที่เด็กเข้ามา และไม่มีคนสมัครเรียนเลย จะบ้าตาย ฉันชอบ ร้าน ชอบขนม ชอบน้ำ ชอบทุกอย่างเลย ชอบพี่เจ้าของ และที่สำคัญชอบเฟอร์นิเจอร์ แกโต๊ะเนี้ยมันดีมากเลย มันเหมาะกับเป็นโต๊ะทำงานมากเลย มันดูแข็งแรงแน่น ดูเก้าอี้เป็นเก้าอี้ไม้ด้วยนะ แต่รู้สึกนั่งแล้วมันพอดีตูดสบาย แกฉันอยากได้แบบนี้ แกทำโต๊ะทำงานให้ฉันหน่อย ฉันอยากได้นั่งโต๊ะทำงานแบบนี้จังเลย กีฬาครูเสร็จปุ๊บกีฬาเด็กต่อเลยค่ะไหนนะเสียงกูไม่มีกรีดเด็กแล้วค่ะตอนนี้ เล่น ไหนพูดใจไหมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะนักกีฬา สีฟ้าวางแผนแล้ว
ตอนนี้คือแม่จะกรีด เสียงไม่มี ไม่มีเสียง
แซง
เล่นกีฬากลับมา เสียงยังไม่กลับมานะ แต่เล่นกีฬากลับมา <coughs> กินอาหารเย็น ด้วยความที่งานประจำอะหน้างานก็มีประมาณ188อย่างอะ นี่ยังมีงานเสริม ที่มา ทุกวันแบบ ทีละหย่อมสองหย่อมซึ่งแบบ ถามว่าแบ่งเวลาให้มันไหม ก็แบ่งอยู่นะก็ให้อยู่นะ มีเวลาปุ๊บว่างปุ๊บจับทำให้ตลอดนะ แต่ประเด็นคือ เวลานะมีตอนไหนนั่นน่ะสิก็พยายามจัดสรรแล้วนะว่าทุกวันนี้ต้องทำนั่นนี่นู่นน่ะ แต่บางทีทุกวันนั้นน่ะมันก็ไม่ได้ หน้างานมันก็ไม่เอื้ออำนวยไงนึกออกใช่ปะ เอ็นดูอ่ะ เอ็นดูคนที่รอด้วย <coughs> อยากจะสละสิทธิ์ ก็กลัวจะ ผิดหวัง เหนื่อย ทำอะไรเสร็จเกือบ 3 ทุ่มแล้วประชุมยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะ CEO ยังอยู่บนถนนเลยค่ะ ยังไม่ได้เริ่มการประชุมเลยค่ะ <coughs> หัวยังเปียกอยู่เลยค่ะ หรือเขาโทรมาแล้วก็ไม่รู้อาบน้ำไม่แก ไม่มีใครโทรมา โอเคเราประชุมก่อน แล้วเดี๋ยวมาบอกว่ากันอีกทีตอนนอน